อาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel คำทำนายความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายน คำทำนายความรักของชาวราศีเมษจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่โดยเฉพาะคนที่โสดหรือเพิ่งเริ่มต้นคบกันใหม่ๆเพราะเดือนนี้ความรักค่อนข้างจะเปราะบางแนะนำให้ใจเย็นๆไปก่อนรอให้ผ่านพ้นจากเดือนนี้ไปก่อนจะดีกว่าเนื้อคู่คนที่ใช่จึงจะเจอคนที่เป็นตัวจริงคุณรออยู่แน่นอนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วจังหวะดวงไม่น่าเป็นห่วงเพียงต้องพยายามแบ่งเวลาเรื่องงานเรื่องความรักให้ลงตัวสักหน่อย เพราะช่วงนี้ชาวราศีเมษจะยุ่งอยู่กับงานมากเพราะว่าดวงงานและดวงเงินกำลังขึ้นทำให้คุณอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอให้กับคู่รักของคุณดังนั้นคุณต้องรู้จักจัดสรรและก็คนที่กำลังวางแผนครอบครัวหรือจะแต่งงานมั่นหมายหรือจะมีสมาชิกใหม่ก็จะสามารถได้ตามที่ต้องการที่สำคัญรู้จักหันหน้าเข้าหากันคุยกันพูดกันรู้จักขอบคุณขอโทษแล้วก็รู้จักเปลี่ยนบรรยากาศพาคู่รักของคุณไปทำบุญหรือไปเที่ยวก็จะเป็นการเติมความหวานให้ครอบครัวของคุณ